มาครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำห้วยนำกันครับ น้ำขึ้น ฝนตกสองสามมื้อน้ำขึ้นแล้วครับ เนี่ย มาเบิ่งเซียนเพิ่นมาจอบปลา ไอ้ปลามันแล่นสวนน้ำเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ก็หว่านอันนี้ไปครับ เพราะว่าฝนมันก็ตกนำ <laughs> เนี่ยครับ เห็นบ่ครับเนี่ย <laughs> เห็นบ่ครับเนี่ย ก็คือหว่านอันนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนี่ย นี่กำลังจับอยู่ครับเนี่ย <laughs> แหก็บ่แตกครับผม พี่เด้ เปี้ยทางนี้ นี่เด้ ขาวๆ อยู่นี่ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งครับพี่น้อง บาทเดียวได้ต้มหนึ่งเลยครับ แหบ่แตกครับ นี่ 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 ตัวหนึ่งนี่ นี่เห็นบ่ครับนี่ ขาวๆ นี่
เหยียบ เหยียบไว้ตัวนี้
เหยียบเลยตัวหนึ่งอีเต็มเมีย นี่ผมมีสามสี่โต เต็มเมียนี่ตัวใหญ่ เรียนเต็มเมียเลยนี่
เอาไว้นี่ก่อนเด้อ เอาไว้ให้
นี่ตัวใหญ่ ลุกบ่ได้เลย
นี่ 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 ตัวหนึ่งนี่
นี่ตัวใหญ่ บ้านเนี้ยกับบ่แตก
<laughs>
เต็มเมีย
เนี่ยบ่ได้ห้าวเอาติ
มาแล้วพี่บ่าเรียกมาเรียกบ่เรียก
แตกก็บ่แตก
แตกก็บ่แตก โอ้ย ว่าเรียกบ่แตก เอ้ย
บ่ได้มาหว่านให้เขาติ
โดนบ่แตก นี่นี่มันรุ่นนี้ นี่คนที่กลับเรียนบ่กลับ ว่าน้ำเปียกกันไกลว่าเรื่องมาเปียกกันจะได้ว่าลอยอยู่กวางเนาะ
โอ้ ไหเปรี้ยวไห
นี่ ที่ไปไทย
เอ้ย เป็นงามๆ ครับผม
ว่าถ้ามันเปียกมันสิเป็น
มันอยู่นอกแหก็มี
นี่ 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 เปรี้ยวนี่ นี่ นี่ นี่
ตัวใหญ่
นี่ นี่ บักใหญ่
เต็มน่องอีบักยางหลายนี่
นี่ นี่ นี่
มันเป็นพวนอยู่ทางกระบอกเป็นพวน
นี่ครับ นี่ นี่
นี่กระเดพี่นิน
นี่ นี่ เห็นบ่ครับ
เอ้ย พี่เต็มอยู่พี่
ตัวบักใหญ่เลย
บาทเดียวเกือบโล แต่น้อย
เนี่ยก็บ่แตก
เป็นโลนี่ เอ๊ะ ยิงไว้ก่อน
พุ่น
เอ๊ะ นี่
มันมาหาลูก
โอ้ ปลานี่หมดแตกโล
เป็น 10
เฮ้ย
บาทเดียว
แหวิ่ง
ยังบ่ห่าว
ห่าวบ่ได้
เอาบ่ได้เด้อพี่ แหมันบิด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาเอาปลาก่อน
นี่มันก็มีแต่ปลาวะนี่อยู่นี่
มันลูกอยู่บนด่างเด้อ
บ่เป็นหยัง ผมหยิบไปหมดเลย
หยิบกระสัง
อันนี้
ลูกนี่ นี่ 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 ทางนี้ เก็บปลาไว้ให้
เอาทั่วนั้น เต็มแห ตัวหนึ่ง
เอาละครับนี่ เอาอีกแล้วครับ เป็นไง แหนี่
เดี๋ยวข้างล่างอีก เดี๋ยว
นี่ดิ นี่ดิ นี่
นี่ของเราได้ดิเดี๋ยว
เออ
เอาตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้นี่
นี่จับไว้ จับไว้ เองไม่ต้องเอาออก
โอ้ย